Hello everyone. My name is ประวัณวิทย์ นาคทั่ง We are student in ประถมฝ่ายสารได้อนุบาลร้อยเอ็ด School. Unit 3 บทที่ 3 Unit 3 บทที่ 3 Healthy Habit กิจวัตรเพื่อสุขภาพที่ดี Healthy Habit กิจวัตรเพื่อสุขภาพที่ดี What are the children in picture 1 doing? เด็กๆในภาพที่หนึ่งกำลังทำอะไร How many children are there in the swimming pool? มีเด็กๆจำนวนเท่าไหร่ในสระว่ายน้ำ What are the children in picture 3 doing? เด็กๆในภาพที่สามกำลังทำอะไร What kind of fruit are there on the table? มีผลไม้ชนิดอะไรบนโต๊ะ Are the children in picture 4 feeling well? เด็กๆในภาพที่สี่รู้สึกสบายดีไหม Grape องุ่น Watermelon แตงโม Ham แฮม Sweet หวาน Toast ขนมปังปิ้ง ซีเรียลธัญพืช Lollipop ลูกอม คุกกี้ขนมคุกกี้ Sausage ไส้กรอก ฮอทดอก ฮอทดอก พิซซ่า พิซซ่า สลัด สลัด แอปเปิล แอปเปิ้ล Fish ปลา Rice ข้าว Coke โค้ก Water น้ำ Candy ลูกกวาด Bread ขนมปัง ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต Healthy สุขภาพดี Unhealthy สุขภาพไม่ดี Fruit is good for me. ผลไม้ดีต่อฉัน I eat it every day. ฉันกินมันทุกๆวัน Chocolate is not good for me. ช็อกโกแลตไม่ดีต่อฉัน I don't eat it. ฉันไม่กินมัน Egg ไข่ Milk นม Juice น้ำผลไม้ Orange juice น้ำส้ม Fruit salad สลัดผลไม้ Sandwich แซนด์วิช Hamburger แฮมเบอร์เกอร์ Orange ส้ม Tomato มะเขือเทศ Chicken ไก่ Ice cream ไอศครีม Cake เค้ก Carrot แครอท Lunch box กล่องอาหารกลางวัน What have you got for lunch? คุณทานอะไรสำหรับอาหารเที่ยง I have got a sandwich. ฉันทานแซนด์วิช Have you got any fruit? คุณมีผลไม้ไหม Yes, I have got some watermelon. มีฉันมีแตงโม What have you got to drink? คุณมีเครื่องดื่มอะไร I have got some water. ฉันมีน้ำเปล่า Fruit salad สลัดผลไม้ Ingredient ส่วนผสม Recipe ตำรา ตำรับ First ครั้งแรก Next ต่อมา ถัดมา Then และแล้วหลังจากนั้น When เมื่อ Finally ท้ายที่สุด The girl in an orange shirt is playing a computer game. เด็กผู้หญิงใส่ชุดเสื้อสีส้มกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ Exercise ออกกำลังกาย Take a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว Clean teeth ทำความสะอาดฟัน แปรงฟัน Headache ปวดหัว Toothache ปวดฟัน Stomachache ปวดท้อง Sore throat เจ็บคอ Cold เป็นหวัดหนาว What's wrong with Robert? โรเบิร์ตผิดปกติอะไร He has a headache. เขาปวดศีรษะ I have a toothache. ฉันปวดฟัน You should go to see the dentist. คุณควรไปพบหมอฟัน I have a cold. ฉันเป็นหวัด I have a toothache. ฉันปวดฟัน I have a headache. ฉันปวดศีรษะ I have a stomachache. ฉันปวดท้อง I have a stomachache. ฉันปวดท้อง I have a sore throat. ฉันเจ็บคอ You should have a hot drink. คุณควรดื่มน้ำร้อน You should exercise. คุณควรออกกำลังกาย You should not eat anything and you should go to see the dentist. คุณไม่ควรกินอะไร และคุณควรไปพบทันตแพทย์ You should not eat sweet. คุณไม่ควรกินของหวาน You should go to bed. คุณควรเข้านอน I have a toothache. ฉันปวดฟัน You should go to see the dentist. คุณควรไปพบทันตแพทย์ You should not eat anything. คุณไม่ควรกินอะไร What's wrong with your Joe? โจมีอะไรผิดปกติหรอ I have a headache. ฉันปวดศีรษะ You should go to bed. คุณควรเข้านอน How are you? คุณสบายดีไหม Oh, what's wrong? โอ้ มีอะไรผิดปกติหรอ Don't eat anything. Then go to see the dentist. อย่ากินอะไร หลังจากนั้นไปพบหมอฟัน Do you always clean your teeth after meal?
คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารเสมอหรือไม่ You should clean your teeth after meal. คุณควรทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหาร That's a good idea. นั่นเป็นความคิดที่ดี Yes, you are right. ใช่ คุณทำถูกต้องแล้ว I have a toothache. ฉันปวดฟัน I'm not well. ฉันไม่สบาย No, I don't. ไม่ ฉันไม่ได้ทำ Do you like pizza? คุณชอบพิซซ่าใช่ไหม Do you like doing exercise? คุณชอบออกกำลังกายไหม Is it difficult or easy for you? มันยากหรือมันง่ายสำหรับคุณ Can you run fast? คุณสามารถวิ่งได้เร็วไหม What is your favorite sport? กีฬาอะไรที่คุณโปรดปราน Do you eat breakfast? คุณรับประทานอาหารเช้าไหม Do you eat a lot of vegetable? คุณกินผักมากใช่ไหม Do you clean your teeth after meal? คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารใช่ไหม Do you exercise? คุณออกกำลังกายใช่ไหม Do you like drinking water? คุณชอบดื่มน้ำใช่ไหม Do you sleep 8 hours at night? คุณนอนหลับ 8 ชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you watch a lot of TV? คุณดูทีวีมากใช่ไหม Do you get cold often? คุณเป็นหวัดบ่อยไหม Do you eat snack between meals? คุณกินขนมระหว่างมื้ออาหารใช่ไหม Do you eat cake and chocolate? คุณกินเค้กและช็อกโกแลตไหม Always สม่ำเสมอ 100% I always go shopping after work. ฉันไปซื้อของสม่ำเสมอหลังจากเลิกงาน Usually ปกติ 90% Normally Generally โดยทั่วไป ธรรมดา 80% Often บ่อยๆ 70% Sometimes บางครั้ง 50% Occasionally เป็นครั้งคราว 30% Seldom นานๆครั้ง 10% Rarely Hardly แทบจะไม่เคย 5% Never ไม่เคย 0% Do you eat a lot of fruit? คุณกินผลไม้มากไหม Do you walk to places near your house? คุณเดินไปสถานที่ต่างๆใกล้บ้านของคุณใช่ไหม Do you like doing exercise? คุณชอบออกกำลังกายไหม Do you sleep for 8 hours at night? คุณนอน 8 ชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you take a shower in the morning? คุณอาบน้ำด้วยฝักบัวในตอนเช้าใช่ไหม Do you clean your teeth every night? คุณแปรงฟันของคุณทุกๆคืนใช่ไหม Do you drink cola? คุณดื่มโคลาใช่ไหม Do you play a lot of computer game? คุณเล่นเกมคอมพิวเตอร์มากใช่ไหม Does it go? Yes, he does. No, he doesn't. Does she go? Yes, she does. No, he doesn't. Does she go? Yes, she does. No, he doesn't. Does he go? Yes, he does. No, he doesn't. Do you go? Yes, I do. No, I don't. Do I go? Yes, you do. No, you don't. Do they go? Yes, you do. No, they don't. Do we go? Yes, we do. No, we don't. How many hours you do sleep at night? ตอนกลางคืนคุณนอนกี่ชั่วโมง What time you do go to bed? คุณเข้านอนเวลาเท่าไหร่ Name three kinds of drink. ชื่อเครื่องดื่มสามชนิด Name four kinds of vegetable. ชื่อผักสี่ชนิด What do you have for lunch? คุณรับประทานอาหารเที่ยงอะไร What food can you eat every day? คุณสามารถกินอาหารอะไรทุกๆวัน Name two kinds of unhealthy food. ชื่ออาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพสองชนิดอาหารขยะ Name three kinds of healthy food. ชื่ออาหารเพื่อสุขภาพสามชนิด What exercise do you do? คุณออกกำลังกายแบบใด What do you Have for lunch? คุณรับประทานอาหารเย็นอะไร What do you have for dinner? คุณรับประทานอาหารเย็นอะไร What do you like to drink? คุณชอบดื่มอะไร What sport do you play? คุณเล่นกีฬาอะไร What do you have breakfast? คุณรับประทานอาหารเช้าอะไร Thank you. Bye bye.